คลิปนี้มาฟังเรื่องราวทั่วไปที่เกี่ยวข้องกับเต้าลิสค่ะทุกคน ล่าสุดค่ะว้าวสิงคโปร์นะคะ ที่น้องลิซ่าเนี่ยมีการใส่ชุดสปีดดี้นะเพื่อนๆนะ ก็ต้องใช้คำนั้นนะคะ เพราะว่าชุดเหมือนน้องสปีดดี้มากๆ ซึ่งน้องลิซ่าไปคลับที่สิงคโปร์ใช่ไหมคะเป็นชุดสีแดงค่ะทุกคน ปรากฏว่าข้างหลังน้องลิซ่านะคะ ที่เดินมาด้วยกันค่ะน้องลิซ่าเนี่ยอยู่กับนักแสดงสัญชาติสิงคโปร์อเมริกันนั่นก็คือคุณ ross butler ค่ะที่เดินมาข้างหลังน้องลิซ่านะคะ ที่ใส่เสื้อสีขาว ว้าว เป็นนักแสดงเหรอคะเนี่ยยังวับไปที่สิงคโปร์ที่น้องลิซ่าไปเที่ยวคลับค่ะ ปรากฏว่ามีพี่ท่านหนึ่งที่เขาได้มีการอัปเดตตุ๊ก TikTok กันนะ แต่ก็คงจะรู้เลยค่ะว่าโอ้ยน้องลิซ่าเข้ามาในร้านนะคะ เป็นคลับเป็นบาร์ก็ว่าไปแล้วก็มีการถ่าย TikTok ตัวเอง แต่ว่าแอบยิ้มกรุ้มกริ่มอยู่ ได้เห็นน้องลิซ่าเดินอยู่ด้านหลังนั่นเองค่ะ ได้เห็นแวบๆเท่านั้นนะคะ ขอบคุณที่มาแบ่งปันค่ะดีแม่แม่แฟนคลับก็เอาออกมาหวีดนั่นเองนะน่ารักมากมาย ต่อมาค่ะล่าสุดค่ะกับการขึ้นปกนิตยสารของคุณ Addison Rae โอ้โห อันนี้เป็นอะไรที่แม่แม่แฟนคลับก็นำมาหวีดกันนะ แต่ว่าก็มันอยู่ที่มุมมองจริงๆนะคะ ปรากฏว่าชุดที่พี่เขามีการถ่ายขึ้นปกนิตยสารค่ะ พอดูไปๆมาๆก็คล้ายกับชุดของน้องลิซ่าที่เคยใส่ถ่ายขึ้นนิตยสาร Adorter นะคะของลอนดอนนั่นเองนะ แล้วก็ชุดล่าสุดของน้องลิซ่าที่ออกงานหลุยส์วิตตองค่ะ ก็มีเหมือนกันนะ ทีนี้แม่แฟนคลับเขาก็เลยไปเปรียบเทียบนะคะ ทั้งชุด after party ของน้องลิซ่าด้วยอ่ะจะใช้คำว่าอะไรดีคะก็ถือว่าน้องลิซ่าของเราก็เป็นต้นแบบแบบอย่างที่ดีสร้างสรรค์และก็รังสรรค์ผลงานนะคะ แล้วก็พัฒนาต่อไปเพื่อให้เป็นที่น่าจดจำแล้วก็ทุกคนก็สามารถแต่งตามกันได้อะไรแบบนี้ใช่ปะก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆเวอร์นะคะ เอาแบบนี้แล้วกันค่ะแม่ๆคือว่ามันก็ไม่ได้ผิดหรอกนะเพื่อนๆแอก็รู้สึกว่าถ้ามองในแง่ดีก็คือดีใจด้วยซ้ำค่ะที่มีคนแต่งตัวแบบน้องลิซ่าใช่ปะก็ถือว่าเต้านี้เป็นผู้นำเทรนนะคะ ก็มีการหยิบจับออกมาเพราะว่าน้องลิซ่านี้มีการถ่ายขึ้นปก Adorter คนแรกอยู่ละ มันก็เห็นกันอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ล่าสุดชุดคือชุดแต่ละชุดเขาก็อยากขายอยู่แล้วนะแบรนด์ต่างๆอ่ะเพื่อนๆคืออยากขายให้เซเลบอยากขายอะไรแบบนี้ค่ะ คืออยากขายได้อยู่แล้วนั่นเองนะ ดังนั้นเนี่ยมีคนหยิบจับมา ก็อาจจะเอาน้องลิซ่ามาเป็น ref นิดนึงในบางชุดแอดว่าก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆเวอร์ค่ะ ต่อมาอันนี้เป็นรูปภาพน้องลิซ่านะคะสำหรับการขึ้นปกนิตยสาร Adorter ล่าสุดค่ะมีรูปภาพน้องลิซ่านะคะ ที่ร้านขายนิตยสารที่ปารีสนะคะเนี่ย Smith & Son Paris ขอให้นิตยสารขายดีนะคะ แล้วก็ดูเหมือนว่าใกล้จะฮาโลวีนละ คือแบบชุดนี้ก็เข้ากับฮาโลวีนมากๆเลยนะเนี่ยแอดว่าเข้ากันมากๆเลยนะคะ ต่อมาเพลง Rockstar ของน้องลิซ่านะคะ ล่าสุดได้ไปเปิดตอนพักครึ่งของงาน 2025 Rolex เซี่ยงไฮ้ Master ซึ่งก็เป็นการแข่งขันเทนนิสเซี่ยงไฮ้มาสเตอร์นั่นเองนะคะ เป็นการแข่งขันเทนนิสประจำปีสำหรับนักเทนนิสชายมืออาชีพนั่นเองค่ะ มีการเปิด Rockstar ด้วยค่ะ ได้ฟังแล้วก็รู้สึก happy สุดๆไปเลย เพลงของเรา mass หนักมากเลยนะคะ แล้วก็ล่าสุดค่ะสำหรับงาน Paris Fashion Week นะคะ ก็ยังมีคลิปเปิดเผยออกมาเรื่อยๆ ทุกคนก็ยังคงติดแท็กกันอยู่ณขณะนี้ นั่นก็คือเป็นโมเมนต์น้องลิซ่าจังหวะ bye bye นะคะ ถึงพระราชวังลูฟใช่ปะเพื่อที่จะมาถ่ายภาพนะคะ แล้วก็แสงแดดปารีสยังไงก็สวยเหมือนเดิมค่ะ น้องลิซ่าคือสวยยิ่งกว่า มีโมเมนต์ถ่ายภาพนะ ที่เป็นการโบกมือช่างภาพนะคะ แล้วก็น้องลิซ่าจากมุมด้านหลังคือโคตรโซเซ็กซี่มากๆเลย ก็เป็นกิมมิคเล็กๆน้อยๆนะคะนำมาฝากค่ะทุกคน ซึ่งคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ เป็นกิมมิคทั่วไปที่เกี่ยวข้องกับน้องลิซ่าค่ะ